ก็อยากอยากจะฝากถึงนะครับ ผมเป็นลูกเพจอยู่คุณคุณพิมรี่พายนะครับ แล้วก็ อาจารย์หมอปลานะครับ แล้วก็ คือผมเป็นลูกเพจติดตามอยู่หลายหลายหลายท่านนะครับ ก็จำชื่อได้ไม่หมดนะครับ แต่หลักๆเนี่ยก็คืออยากให้มาสนใจนะครับ สนใจเรื่องนี้ดีแล้วก็นำออกไปช่วยเหลือผู้คนที่ตกทุกข์ยากลำบากตอนเนี้ย ตอนเนี้ยคือจะกินจะใช้ก็จะไม่มี ถ้ามาเห็นถ้าเขารู้เขาเห็นคลิปนี้แล้ว แล้วเขาอยากได้อยากได้ไปรักษาตัวเอง อยากได้ไปดูแล คือคือฝากผู้มีพลังนะครับ ช่วยช่วยกันนะครับ ช่วยช่วยกันนะครับ ช่วยช่วยกันนะแล้วก็ส่งต่ออ่าส่งต่อ เอ่อความห่วงใยให้กับเพื่อนร่วมโลกนะครับ จากคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอขอให้เราเราช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ แล้วก็เพื่อนเพื่อนที่อยู่ในเฟซเพื่อนที่อยู่ใน TikTok ของผมนะครับที่อยู่ในทั่วโลกนะครับ หลายประเทศเนี่ยก็ ก็ ผมอนุญาตนะอนุญาตให้นำไปแปลภาษานะครับนำไปแปลภาษาแล้วก็บอกบอกต่อ นะครับ บอกต่อผู้คนทั่วโลกเลยนะครับ กระจายออกไปให้ได้มากที่สุดนะครับ ผลของการกระทำในครั้งนี้นะครับ อาจขัดแข้งขัดขาใครนะครับ ผมก็คือชีวิตคนเราเนี่ย ผมก็ปฏิบัติธรรมอยู่ตอนนี้นะครับ ปฏิบัติธรรมอยู่ลำปางนะครับ ซึ่ง ควรระลึกถึงความตาย ทุกๆเวลาและทุกๆนาที หากวันนี้ผมมีอันเป็นไป จากคลิปที่ผมทำออกไปเนี่ย คนทั่วโลกเนี่ยหลายพันล้านคนช่วยได้สักหนึ่งล้านคน ผมก็อยู่ชั้นผมละ ไม่เป็นไรนะครับ เราช่วยกันนะครับ ช่วยกัน ในส่วนของการหมักน้ำเสาข้าวนะครับ เหมาะมากดีมากๆคือมันใช้ในครัวเรือนได้สารพัดประโยชน์นะครับ เดี๋ยวอีก คลิปหน้านะครับ ตอนนี้ค่ำละ เดี๋ยวกลางวัน วันไหนผมจัดเตรียมพร้อมแล้วผมจะมาทำให้ดูแล้วก็ใช้กับอะไรได้บ้าง แล้วก็มันก็ดีอย่างไรรายละเอียดอย่างไรนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็ยังไม่ท้ายสุด อย่าเพิ่งเชื่อ ให้กลุ่มคนที่เป็น ใครก็ได้ที่เป็น หรือมีกลุ่มเสี่ยง หรือมีภาวะอะไร หรือคนที่ยังไม่มี สั่ง เอาไปทดลองไปใช้ไปกิน แล้วเอาไว้คอยแบ่งปันเพื่อนบ้านเผื่อเผื่อเพื่อนบ้านเป็นใครมีใครเป็น ให้เขาได้ทานให้เขาได้ใช้นะครับ ฝึกใช้ ให้คล่องให้สะดวกนะครับ ขอฝากด้วยนะครับ คลิปผมนะครับ หากแชร์ออกไปได้เร็วทั่วโลกได้เร็วเนี่ย ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนข้างหน้านะ ไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า ก็จะหมดไป และ นะครับ